โอเคครับก็มาเริ่มครับสำหรับพระราชกิจสดีกานครับว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับพุทธศักราช2546และนะครับแก้ไขเพิ่มเติมปี62นะครับตรงน,นี้เราก็มาดูที่ภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมของฉบับ2อ4พนกะครับก็คือประกาศราชกิจจานุเบกษาวันที่9ตุลาคม2546นะครับ2546 ในไฮไลท์สีแดงครับก็คือให้ใช้บังคับตั้งแต่วันทับจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือวันที่10ตุลาครับอันนี้ก็บัญยัติไว้ในมาตราที่2องครับซึ่งตรงนี้ก็ออกซอบได้อยู่แล้วครับวันที่บังคับใช้นะครับก็คือ10ตุลาต่อมาครับก็คือมีทั้งหมดอยู่9หมวดใหด้สมาตราตรงนี้บางหน่วยงาน เวลาออกข้อสอบก็ออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับมีทั้งหมดกี่หมวดหรือว่ามีหมดกี่มาตราอะไรอย่างนี้นครับดังนั้นเวลาอ่านก็ควรจะจําภาพรวมไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าไปจําเนื้อหาโอเคผู้รับสนองภาพรวมนาชงการก็คือในขณะนั้นนะครับก็คือพันตํารวจโททักษินชินวัตนนะครับนายกรัฐมนตรีต่อมาครับในปี62ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็คือ ประกาศราชกิจจานุเบกษาวันที่30เมษายนนะครับปี6-2และใช้บังคับตั้งแต่วันทัดจากวันประกาศก็คือวันที่1พฤษภาคม2562ก็บนะครับก็บัดัติไว้ในมาตรา2ซึ่งนะครับมีการยกเลิกมาตรา1 3 1 4 15นะครับของปี2546นะครับและมีทั้งหมด10มาตรานะครับ ผู้รับสนองพระบรมราชโงการนะครับในขณะนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับก็คือนายกรัฐมนตรีโอเคนะครับการกําหนดหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับจะอาศัยอํานาจก็คือว่าในการที่จะตาพระราชกฤษฎีกาชุดนี้นะครับจะอาศัยอํานาจตามมาตรา221นะครับ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและมาตราสามทับหนึ่งและมาตราเจสเวททับสิบวงเล็บห้านะครับของอฟอร์บส์ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินครับสองห้าสามสี่และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ห้าสองห้าสี่ห้าต่อมานะครับมาตราสามนะครับก็คือกล่าวว่าการปฏิบัติตามพระราชกดีการนี้นะครับในเรื่องใดก็สมควรที่ส่วนราชการใดจะปฏิบัติเมื่อใดและจะต้องเแอนไขยอย่างใด ให้เป็นไปนตามที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะครับตามข้อเสนอแนะของกอพอรอนะครับก็คือว่าจะทำเรื่องใดนะครับส่วนราชการใดจะปฏิบัติงานอย่างไรอะไรอย่างี้ครับต้องขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีนะครับแต่คณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องได้ข้อเสนอแนอะของตามข้อเสนอแนะของกอพอรอนะครับ <c oughs> ต่อมารัามตาสีนะครับก็บัญญัติเป็นนิยามครับส่วนราชการนะครับหมายความว่าส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงออกระทรวงทบวงนกรมและหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับที่อยู่ในออกํากับของราชการฝ่ายบริหารแต่นะครับอันนี้แต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอันนี้เป็นนิยามเฉพาะในตัวของกรดรนี้นะครับโอเคต่อมา รัฐว,วิสาหกิจนะครับรัฐว,วิสาหกิจหมายความว่ารัฐว,วิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นนะครับโดยพระราชบัญญัติและพระราชกฤษฎีกาต่อมาครับข้าราชการก็ให้รวมถึงพนักงานด้วยนะครับลูกจ้างและผู้ปฏิบัติงานในู่นราชการในข้อนี้นครับมันก็กล่าวว่าสอบอาจจะออกวิเคราะห์ได้หลายรูปแบบนะครับแลวคนจําลูกจ้างนี่ก็ถือว่าเป็นข้าราชการด้วยครับในกรณีที่จ้าง ให้มาทํางานนะครับต่อมาครับมาตรา5ก็คือให้นายกรัฐมนตรีนะครับรักษาการตามพรดอนี้นะครับอันนี้ถ้าออกก็ควรจะตอบได้นะครับว่าใครเป็นผู้รักษาการตามพรดนี้นะครับนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคาตอบก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับโอเคต่อมาครับเริ่มที่หมวดที่1นึเลยครับ หมวดที่หนึ่งก็คือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่มาตราหกอาจจะมีแค่มาตราเดียวมาตราหกก็คือการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้แก่การบริหารเพื่อ,อบรรลุปเป้าหมายนะครับซึ่งเป้าหมายมีอยู่เจ็ดเป้าหมายนะครับก็คือหนึ่งเกิดประโยชน์สุขของประชาชนนะครับสองเกิดผลสำลี ต่อภารกิจของรัฐนะครับ 3. มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐนะมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า4นะครับก็คือไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจําเป็นข้อ5นะครับมีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการนะครับให้ทันต่อสถานการณ์ 5. ข้อที่6กก็คือประชาชนนะครับได้รับการอำนวยความสะดวกและได้รับ การตอสรบสนองของความต้องการข้อที่เจมีการประเมินผลปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอครับอันนี้นะครับก็ต้องจำเลยนะครับเพราะว่าเวลาข้อสอบออกเนะี่ยข้อสอบมันก็จะถามไปบนมานะครับเกี่ยวกับไอเจ็ดเป้าหมายเนี่ยครับดัง <c oughs> นั้นเราควรจาให้ได้ว่ามีอะไรบ้างครับทวนอีกครั้งก็คือประโยชน์สุขมีผลสำลี มีประสิทธิภาพไม่มีขั้นตอนเกินความจำเป็นนะครับมีการปรับปรุงภารกิจมีการมำนคนสะดวกแล้วก็มีการประเมินผลนะครับอันนี้ก็คือ,อเป้าหมายของการบริหารกิจการบร้านเมืองที่ดีนะครับตัวน,นี้นะครับก็มาดูในหมวดที่2ก็คือการบริหารราชการครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนถ้าสังเกตดีๆนะครับชื่อของหมวดที่2เนี่ย จะเป็นชื่อของเ,อเป้าหมายนะครับในเป้าหมายข้อที่หนึ่งดูอีกทีนะนีนน่ข้อหนึ่งคือประโยชน์สุขใช่ไหมครับหมวดที่2ก็คือการบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชนก็คือมันจะอธิบายเพิ่มเติม,ตมว่ามีอะไรบ้างครับก็มีทั้งหมด2มาตานะครับมาตราที่7ครับก็กล่าวว่าการบริหารราชการครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน หมายถึงการปฏิบัติราชการที่มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความผาสุขนะครับความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนความสงบและปลอดภัยนะของสังคมส่วนรวมตลอดจนถึงประโยชน์สูงสุดของประเทศนี่นะครับเวลาข้อสอบมักจะหลอกก็คือ,อสมมุติว่าข้อใดนะครับข้อใดไม่ใช่การบริหาร ื่อให้เกิดประโยชน์สุดของประชาชนอย่างงี้ครับข้อที่สามารถหลอกได้คือ,อช้อยตัวอย่างเช่นก็คือ,อประโยชน์สูงสุดของประชาชนอย่างงี้นะครับก็จะเห็นว่าในคำนิยามเนี่ยจะไม่มีคำว่าประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะครับแต่มันจะเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศนะครับอันนี้ก็เคยออกมาแล้วนะครับนั้นจำก็ต้องเป๊ะ,เ,ปะเลยนะครับคือเกิดความผาสุกนะครับ ความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนความสงบและปลอดภัยของสังคมส่วนรวมแล้วก็ประโยชน์สูงสุดของประเทศครับเค okay, มาตราที่ะคดนะก็คือในการบริหารราชการนะครับเพื่อประโยชน์สูงข,ของประชาชนเนี่ยส่วนราชการจะดําเนินการโดยถือว่านะครับประชาชนเป็นศูนย์กลางคำนี้ไฮไลท์ไว้นะครับก็คือข้อสอบก็เคยออกนะครับก็คือการบริหารโดยถือว่า ประชาชนเป็นศูนย์กลางเป็นการบริหารตามข้อใดอะไรอย่างนี้นะครับมันก็คือต้องเป็นไปนตามหมวดที่2ก็คือประโยชน์สูตรของประชาชนนะครับการออกข้อสอบก็จะย้อนไปย้อนมานะครับโอเคซึ่งจะบอกว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับการบริการจากภารครัฐะต้องมีแนวทางในการบริหารราชการซึ่งก็จะประกอบด้วย5ข้อนะครับก็คือ1 การกาหนดภารกิจของรัฐรัฐทําอะไรบ้างนย่แหละและส่วนราชการต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์คตามมาตราเจ็ดและสอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและแนวแนะนโยบายของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ถแถลงต่อรัฐสภาต่อมาข้อที่สองคือการปฏิบัติภารกิจของส่วนราชการนะครับต้องเป็นไปโดยซื่อสัตย์สุจริตนะและสามารถตรวจสอบได้ และมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขนะครับแก่ประชาชนทั้งในระดับประเทศและท้องถิ่นนะครับการหลอกก็จะมีระดับจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าในนิยามมันจะมีแค่ในระดับประเทศและท้องถิน่นนะโอเคต่อมาข้อที่3นะครับก่อนเริ่มดําเนินการนะครับส่วนราชการต้องจัดให้มีการศึกษาวิเคราะห์ผลดีและผลเสียนะก่อนเริ่มนะครับเน้นย้ําก่อนเริ่มเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าผลดีผลเสียให้ครบทุกด้านครับ จากนั้นนะครับก็มีการกําหนดขั้นตอนการดําเนินการที่โปร่งใสนะครับมีกลไกนะครับตรวจสอบการดําเนินการในแต่ละขั้นตอนในกรณีที่ภารกิจใดนะครับจะมีผลกระทบต่อประชาชนส่วนราชการเนี่ยจะต้องดําเนินการรับฟังความคิดเห็นนะถ้าจะเกิดผลกระทบนะครับต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับหรือชี้แจงความเข้าใจเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงออประโยชน์นะครับที่ส่วนรวมจะได้รับจากภารกิจนั้น ถึงจะเข้าไปทําการโดยพระการไม่ได้รับต้องมีการรับฟังความิดเห็นของประชาชนนะครับต่อมาข้อที่4ก็คือเป็นหน้าที่ของข้าราชการที่ต้องคอยรับฟังความคิดเห็นของและความพึงพอใจของสังคมโดยรวมและประชาชนผู้รับบริการนะครับเพื่ออะไรครับในการรับฟังเนี่ยก็เพื่อปรับปรุงนะและเสนอแนะต่อผู้บัญชาการนั่นเองครับเพื่อให้มีการปรับปรุงให้เหมาะสมปรับปรุงวิธีปฏิบัติราชการนั่นเอง กรณีในกรณีที่เกิดปัญหาและอุปสรรคนะครับให้ส่วนราชการดําเนินการแก้ไขโดยเร็วและในกรณีที่นะครับปัญหาอุปสรรคนั้นนะครับเกิดขึ้นจากส่วนราชการหาารือระเบียบข้อบังคับที่ออกโดยส่วนราชการอื่นก็ให้ส่วนราชการเนี่ยแจ้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกรณีมันออกข้อบังคับที่ขัดแย้งกันอะไรนะครับหรือว่ามันเกิดอุปสรรคแล้วนะครับก็ต้องแจ้งไปให้ต้นทางนะครับทราบเพื่อดําเนินการแกร้ไขปรับปรปุงโดยเร็ว และแจ้งให้กพอรอรทราบด้วยวักสุดท้ายก็คือการดำเนินการตามวักหนึ่งก็ให้ส่วนราชการนะครับกำหนดวิธีปฏิบัติให้เหมาะสมกับภารกิจแต่ละเรื่องนะครับทางนี้นะครับกพรจะกํออากกหนดแนวทางการดําเนินการทั่วไปให้ส่วนราชการปฏิบัติให้เป็นไปนตามมาตรานี้ด้วยก็ได้นะครับโอเคต่อมาครับหมวดที่3ก็คือการบริหารราชการนะครับเพื่อให้เกิด ผลสทธิ์นะครับต่อภารกิจของรัฐอันนี้มาผลสทธิ์นะครับเมื่อกี้เป็นประโยชน์สุขผลสทธิ์เนี่ยจะมีอยู่เยอะเลยนะครับมีอยู่สิเอ็ดมาตาเลยเดียวนะครับมาเริ่มเลยครับที่มาตราที่เก้าก็คือการที่จะบริหารราชการให้ให้เกิดผลสทธิ์ต่อภารกิจของรัฐต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้ก็จะมีอยู่สีข้อนะครับก็คือหนึ่งก่อนดําเนินการตามภารกิจใดนะครับส่วนราชการต้อง จัดทาแผนปฏิบัติราชการไว้เป็นการล่วงหน้าอันนี้ก็ make sense นะครับจะทําอะไรต้องวางแผนก่อนข้อที่2การกําหนดแผนนะครับ,ร N, รบปฏิบัติราชการตามวงเล็บ1ก็คือตามข้อ1เนี่ยต้องมีรายละเอียดนะครับของขั้นตอนระยะเวลาและงบประมาณนะเวลาข้อสอบถามก็คือต้องมีอะไรบ้างใน,นงการจัดทําแผ N, นะก็คือต้องมีขั้นตอนระยะเวลาใช่ไหมครับและงบประมาณเนี่ยที่จะต้องใช้ในการดําเนินการแต่ละขั้นตอนใช่ไหมครับ จากนั้นแผนมันก็ต้องมีเป้าหมายพอมีเป้าหมายเนี่ยก็ต้องมีผลสัมฤทธิ์ก็คือการดูว่ามันเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่และตัวชี้วัดมีตัวเทียบความสําเร็จด้วยนะครับว่าสําเร็จถึงระดับไหนต่อมานะครับข้อที่สาก็คือส่วนราชการนะครับต้องจัดให้มีการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติตาราชการตามระเกณฑ์และวิธีการที่ส่วนราชการกําหนดขึ้น ก็คือพอทําข้อหนึ่งข้อสองเสร็จนะครับข้อสามก็คือต้องมีการติดตามและประเมินผลนั่นเองครับซึ่งต้องสอดคล้องกับมาตรฐานนะครับที่กพรกําหนดเป็นตัวเปรียบเทียบนั่นเองนะครับโอเคมาต่อที่มาตราเก้านะครับก็คือข้อที่สี่เมื่อกี้ข้อที่สามเนาะต่อมาข้อที่สี่ก็คือในกรณีที่การปฏิบัติภารกิจนะครับหรือปฏิบัติตามแผนครับเกิดผลประโยชน์ต่อประชาชนก็ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการที่จะต้องดำเนินการ อ่าไม่ใช่ผลประโยชน์ขออภัยครับผลกระทบตอบชาชนนะสวรราชการก็ต้องดําเนินการแก้ไขนะครับหรือบรรเทาผลกระทบนั้นหรือเปลี่ยนแผนนั่นเองนะเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการปฏิบัติราชการต่อมาท้ามาตราที่10ในกรณีที่ภารกิจใดมีความเกี่ยวข้องนะครับกับหลายสวรราชการหรือเป็นภารกิจที่ใกล้เคียงนะครับหรือต่อเนื่องกันให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับ กำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการเพื่อให้เกิดการบริหารแบบบูรณาการร่วมกันกรณีที่มีหลายหน่วยงานเนี่ยก็ต้องมีการมาประชุมการหาแนวทางและก็บูรณาการแผนร่วมกันนะครับให้เกิดผลสำลมมีต่อภารกิจของรัฐเองในวรรคที่สองก็คือให้ส่วนราชการนะครับมีหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการหรือหัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศเราต้องสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้อ่ การบริหารราชการแบบบูรณาการในจังหวัดหรือว่าในต่างประเทศนะครับสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ครบถ้วนนะตามความจำเป็นและมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับก็คือมีการสนับสนุนเพื่อให้ใช้อำนาจได้ตามกฎหมายนะครับต่อมามาตราที่11นะครับส่วนราชการเนี่ยครับมีหน้าที่พัฒนาความรู้ให้ส่วนราชการ เพื่อให้มีลักษณะเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้อยู่เส,สมออันนี้ก็เมคเซนต์นะครับต้องพัฒนาความรู้อยู่เส,สมอโดยนะครับต้องรับข้อมูลข่าวสารและสามารถประมวลผลความรู้ในด้านต่างๆเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติราชการได้อย่างถูกต้องนะครับรวดเรว็รวและเหมาะสมนั่นเองนะครับถูกต้องรวดเร,ร,ร,ร็วเหมาะสมนะกับสถานการณ์ทั้งกับสถานการณ์รวมนะครับนี่นะครับ ต้องส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถสร้างวิสัยทัศน์และปรับเปลี่ยนทัศนคติของข้าราชการในสังกัดนะครับให้บุคลากรเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพและการเรียนรู้ร่วมกันทั้งนี้ให้ประโยชน์ในการปฏิบัติราชการของส่วนราชการให้สอดคล้องกับการบริหารราชการนั่นเองนะครับให้เกิดผลสมฤทธิ์โอเคต่อมามาตราที่12นะครับ เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัตรริราชการให้เกิดผลสั่นลิศเนี่ยนะครับกพอรอเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกําหนดมาตรการนะครับกาก,กับการปฏิบัตรริราชการโดยวิธีการจัดทําความตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรหรือโดยวิธีการอื่นใดนะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการปฏิบัตรริราชการนั่เนเองเกิดแสดงว่าในการปฏิบัตรริราชการนะครับเราต้องมี ผู้รับผิดชอบนะครับดังนั้นก็ต้องจะทําเปน็นร่างสอนนั่นแหละครับเพื่อมีข้อตกลงการกําหนดมาตรการต่างๆโอเคต่อมาครับในมาตราที่สิบนะครับซึ่งแก้ไขวรคที่1นะครับก็คือบรรทัด <c oughs> บรรทัดแรกนั่นแหละครับแก้ไขวรคที่1นะครับแล้วก็ซึ่งอันนี้อยู่ในฉบับที่สองแก้ไขวนที่2ปี62สองนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่เข้ามาดังนั้นครับกล่าวว่าอ่าวรรคแรกก็คือให้ส่วนราชการครับจัดทําแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการนั้นนะครับจัดทําแผน5ปีนะครับซึ่งเดิมนะครับก่อนแก้ไขนี่คือ4ปีครับแต่ว่าครับในปี62สองเนี่ยก็ให้ทําแผน3ปีไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะมาปรับเปลี่ยนเป็นห้าปีนะครับย้ำเหีกคือแผน5ปีนะครับ จากเดิม4ปีซึ่งกรณีจะเปลี่ยนจาก4ปีเป็น5ปีเนี่ยจะให้ทําแผน3ปีก่อนคนระับจากปี62เป็นปี65นั่นเองตั้งแต่62-65นั่นเองคนระับซึ่งนะครับต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะแผนแม่บทนะแผนไตยรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสงังคมนชาตินะันโยบายของคณะรัฐมนตรีที่ทแถลงต่อรัฐสภาและแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง ต่อมาครับในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยก็ให้ส่วนราชการจัดทําแผนปฏิบัตรริราชการประจําปีนี้เรื่องงบประมาณนะครับโดยให้ระบุสาระสําคัญกับนโยบายการปฏิบัตรริราชการของส่วนราชการนะเป้าหมายในผลสมริถนะครับรวมทั้งประมาณการรายได้และรายจ่ายทรัพยากรอื่นที่ต้องใช้เสนอต่อรัฐมนตรีนะครับเพื่อความเห็นชอบต่อมานะครับเมื่อรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบของแผนแล้วนะครับก็ ให้สำนักงบประมาณนะอันนี้ก็ไฮไลท์อยแล้วให้สำนักงบประมาณเนี่ยเป็นผู้จัดสรรงบนะครับไม่ใช่กระทรวงการคลังนะครับคือ,อสำนักงบประมาณบางคนจะโดนหลอกเป็นกระทรวงการคลังอะไรพวกนี้นะครับต้องย้ําว่าเป็นสำนักงบประมาณเนี่ยจะดําเนินการจัดสรรงบนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อปฏิบัติให้บรรลุผลสําเร็จในแต่ละภารกิจนั่นเองในกรณีที่ครับส่วนราชการเนี่ยมิได้เสนอแผน ้าส่วนราชการไม่ได้เสนอแผนหรือว่านะครับภารกิจใดที่ไม่ได้รับความนห็นชอบจากรัฐมนตรีนะครับก็มิให้ก็คือไม่ให้ไม่ให้สานักงบประมาณจัดสรรงบนั่นเองนะครับและวักสุดท้ายนะครับเ,ออเมื่อ,อ,อสิ้นปีงบประมาณนะครับให้ส่วนราชการจัดทํารายงานแสดงผลสำลริดนะครับประจำปีเสนอต่อคณะรัฐมนตรีโอเค ต่อมาในมาตรา7นบครับในกรณีที่กฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณกำหนดให้ส่วนราชการต้องจัดทําแผนปฏิบัติราชการเพื่อขอรับงบประมาณก็ให้สํานักงบประมาณและกพรนเป็นผู้ร่วมกําหนดแนวทางการจัดทําแผนตามมาตรา16ให้สามารถใช้ได้กับแผนปฏิบัติราชการที่ต้องทําตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณนะครับ ทางนี้ก็เพื่อ,อมิให้นะครับเพิ่มพาร่าง,งานในการจัดทําแผนจนเกินสมควรก็สรุปง่ายว่าการขอรับงบเนี่ยนะครับผู้ที่จะกําหนดแนวทางการทาแผนก็จะมีสํานักวบมาณด้วยนะครับแล้วก็กพพอ,อะครับสองหน่วยงานนี้นะครับรวมด้วยช่วยกันนะครับต่อมาครับมาต่สิบแปดนะครับเมื่อมีการกําหนดงบประมาณรายจ่ายประจําปีนะครับตามแผน แล้วนะครับต่อมาครับการโอนงบประมาณนะอันนี้จะกล่าวถึงการโอนงบประมาณจากภารกิจหนึ่งนะครับไปยังอีกภารกิจอ,อื่นๆเนี่ยซึ่งมีผลทาให้ภารกิจเดิมไม่บรรลุเป้าหมายนะหรือนําไปใช้ในภารกิจใหม่ที่ไม่ได้กําหนดไว้ในแผนจกกะกระทําได้ก็ต่อเมื่อนะครับได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตะรีคือสามารถโอนงบประมาณได้แต่ว่าต้องขออนุญาตจากรัฐมนตรีคณะคนะณะเลยนะคณะรัฐมนตรีก่อน เพื่อปรับแผนและในวรคที่2นะครับก็คือการปรับแผนตามวรกหนึ่งจะกระทําได้เฉพาะในกรณีที่งานหรือภารกิจใดไม่อาจดําเนินการตามวัตถุประสงค์ต่อไปได้หรือหมดความจําเป็นหรือไม่มีประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์นะครับหรือต้องจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นนั่นเองนะก็ต้องมีการปรับปรุงแผนอะไรอย่างนี้นะในวรคสุดท้ายนะครับก็คือถูกยกเลิกไปนะครับยกเลิกปี62อง เป็นการกล่าวเกี่ยวกับการอนุมัติให้ปรับแผนและให้แก้ไขแผนบริหารราชการแผ่นดิน,นครับก็ไอตัวแผนบริหารราชการแผ่นดินอันนี้ไม่มีแล้วนะครับก็ยกถูกยกเลิกไปนะครับ <c oughs> กลายเป็นแผนยุทธศาสรชาติ20ปีอะไรก็ว่าไปครับต่อมานะครับมาตรา19นะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีพ้นจากตําแหน่งก็ให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับมีหน้าที่สรุปผลนะครับ โอเคนะครับก็คือใหออ้หัวหน้าส่วนราชการนะมีหน้าที่สรุปผลนะครับการปฏิบัติราชการและให้ข้อมูลนะครับต่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ตามที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่สั่งการครับท้งนี้เพื่อนะครับนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยจะได้ใช้ข้อมูลในการพิจารณากําหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปอันนี้ก็เมคเซนต์นะครับคนออกคนเก่าออกไปนะครับคนใหม่เข้ามา ส่วนราชการต้องสรุปผลส่งให้นั่นเองต่อมาในหมวดที่4นะครับก็คือการบริหารราชการนะครับอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่านะครับในเชิงภารกิจของรัฐนะครับมีทั้งหมดอยู่7มาตรานะครับมาตราที่20นะครับก็กล่าวว่าเพื่อให้การปฏิบัติราชการนะครับภายในส่วนราชการเป็นไปอย่างมีประสิะสทธิภาพนะครับก็ให้ส่วนราชการกําหนดนะมีกําหนดอะไรบ้าง ความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์มีประสิทธิภาพนะครับก็คือเกิดเป้าหมายกําหนดเป้าหมายนะครับขอัยมีการกําหนดเป้าหมายแผนการทํางานระยะเวลาแล้วเ,เสร็จของงานนะครับและโครงการงบประมาณนั่นเองนะครับที่จะต้องใช้ในแต่ละง,งานหรือโครงการและต้องเผยแพร่นะครับให้ข้าราชการและประชาชนทราบโดยทั่วกันนะครับต่อมานะครับมาตราที่21ก็คือให้ส่วนราชการนะครับ <c oughs> จัดทำบัญชีต้นทุนนะครับในงานบริการสาธารณะนะครับแต่ละประเภทขึ้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กรมบัญชีการกำหนดนะครับก็อันนี้นะครับในส่วนข้อสอบก็เคยออกครับก็คือออกง่ายๆเลยก็คือว่าส่วนผู้ที่สั่งให้ส่วนราชการนะครับหรือผู้ที่กำหนดหน่วยงานที่กำหนดนะครับให้ส่วนราชการนั้นจะทำบัญชีต้นทุนคือหน่วยงานใดนครับก็คือ เป็นกรมบัญชีกลางนะครับในการที่จะกําหนดการจะทําบัญชีต้นทุนในงานบริการสาธารณะนะครับในวรรทีอ2ก็คือให้ส่วนราชการนะครับคำนวณรายจ่ายต่อนหน่วยของงานบริการสาธารณะนะมีการคานวณออกมานะครับแล้วก็ซึ่งอยู่ในหน้าผิดชอบของ <c oughs> ส่วนราชการนั้นนะครับตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกําหนดนะและรายงานให้สํานักงบประมาณกรมบัญชีกลางและกพรทราบ อันนี้ครับข้อสังเกตก็จะมีการรายงานอยู่ให้3หน่วยงานนะครับในการคําน,น,นวนรณรายจ่ายต่อหน่วยนะครับก็จะมีกรมบัญชีกลางมีสํานักงบประมาณแล้วก็กพรนะครับคราวนี้นะครับในวัคที่3ก็คือในกรณีที่รายจ่ายต่อหน่วยนะครับสูงกว่าสูงกว่าเอ่อเรียกว่าไ,ไงสูงกว่าค่าปกตินะครับ ในคุณภาพที่มันเหมือนกันหรือว่าคลายคึงกันนะครับในกรณีที่รายจ่ายต่อหน่วยสูงกว่าปกติเนี่ยก็ให้ส่วนราชการนั้นนะครับจัดทาแผนลดรายจ่ายนะต้องลดนะครับจากนั้นนะครับก็จะเสนอนะครับสํานักงบประมาณหมบัญชีกลางและกอร์รอปราบนะครับถ้านะครับไม่ได้นะครับมีข้อทักท้วงประการใดนะครับภายใน15วันก็ให้ส่วนราชการนะครับปฏิบัติตามแผนการลดรายจ่ายนั้น ก่อนจำง่ายว่าถ้ากรณีมีรายจ่ายที่มันสูงเนี่ยก็ต้องจัดทําแผนล,ลดรายจ่ายนะครับแล้วก็เสนอต่อ3หน่วยงานนี้นะครับก็คือสํานักอุป,ประมาณกรมบัญชีกลางและกพร,ะรอนะครับจากนั้นก็รออีก15วันถ้าไม่มีทักท้วงก็ปฏิบัติตามแผนล,ลดรายจ่ายได้ครับผมโอเคครับต่อมามาตราที่22นะครับก็ให้สํานักงานคณะกรรมการพัฒนาศเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับตอนนี้ก็คือ เลขาสภาพัฒน์ครับและ,ะสำนักงบประมาณนะครับร่วมกันจัดให้มีการประเมินความคุ้มค่าอ่าข้อนี้นะครับก็คือข้อสอบก็คือออกครับตรงนี้ในกรณีที่ว่าให้มีการประเมินความคุ้มค่าเนี่ยนะครับก็มีอยู่2หน่วยงานนี้นะครับสภาพัฒน์กับสำนักงบประมาณนั่นเองนะครับในการปฏิบัติภารกิจของรัฐนะครับให้ส่วนราชการดําเนินการครับ เพื่อนะครับรายงานคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับมีการประเมินความคุ้มค่าเพื่อรายงานต่อคณะรัฐมนตรีนะครับเป็นแนวทางในการพิจารณาภารกิจนะครับอันไหนที่ควรอยู่ต่อไปหรือควรอยุเลิกนะครับและเพื่อประโยชน์ในการจัดตั้งงบประมาณนะครับของส่วนราชการในปีต่อไปนะครับทั้งนี้ตามระยะเวลาที่คณะรัฐมนตรีกําหนดนะครับต่อมาในวัคที่2ก็คือในการประเมินนะครับความคุ้มค่าตามวัคหนึ่ง ก็ให้คำนึงถึงประเภทและสภาพนะครับของแต่ละภารกิจความเป็นไปได้ของภารกิจหรือโครงการที่ดําเนินการครับประโยชน์ที่รัฐและประชาชนพึงได้นะครับและรายจ่ายที่ต้องเสียไปนะครับก่อนและหลังอ่าต่อมาครับวรคสุดท้ายก็คือเอ่อความคุ้มค่านะครับตามมาตรนี้ก็ให้หมายความรวมถึงประโยชน์นะครับเน้นย้ําประโยชน์หรือคลเสียนะครับทางสังคม และ,ะรประโยชน์หรือผลเสียอื่นซึ่งไม่อาจคำนวณเป็นตัวเงินได้ที่เน้นย้ำนะครับถ้ากรณีจะโดนหลอกก็คือต้องคำนวณเป็นตัวเงินได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับถ้าจะโดนหลอกนะครับซึ่งความคุ้มค่านะครับย้ำอีกทีนะครับในมาตรานี้เนี่ยมันคืออาจจะเป็นผลประโยชน์หรือผลเสียนะครับซึ่งไม่อาจคำนวณเป็นตัวเงินได้ด้วย อค okay, ครับอันนี้ก็ขอถึงมาตาที่22ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมาต่อในมาตาที่23ต่อไปนะครับ